ลือสะพัด YG จ่อเผยการต่อสัญญาสี่สาว Blackpink ยังคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดสำหรับประเด็นการต่อสัญญาของสี่สาววง Blackpink กับค่ายต้นสังกัด YG Entertainment ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่ามีเพียงแค่โรเซ่ เท่านั้นที่ต่อสัญญากับค่ายต้นสังกัดเดิมแล้วเรียบร้อย ในขณะที่เพื่อนสมาชิกอีก3คนที่เหลืออย่าง เจนนี่ จีซู และลิซ่ากำลังอยู่ในช่วงการเจรจาต่อรอง ซึ่งมีการคาดการณ์ว่า ทั้ง3คนอาจไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิม และจะแยกย้ายไปต่อสัญญากับค่ายใหม่ แต่ยังคงสถานะของวงเอาไว้ เช่นเคย โดยอาจกลับมาทำงานร่วมกันอย่างน้อย 6 เดือนต่อปี กระทั่งด้านของลิซ่าแบล็คพิงค์ก็ยังมีกระแสข่าวลือเพิ่มเติมว่า เธออาจจะกำลังเจรจาเซ็นสัญญากับค่ายต้นสังกัดยักษ์ใหญ่ในอเมริกาอยู่ตอนนี้ ตามการอ้างอิงรายงานพิเศษของสื่อไต้หวัน SETN ที่ออกมาเมื่อไม่นาน โดยรายงานดังกล่าวระบุเอาไว้ว่าค่าเซ็นสัญญาของลิซ่าแบล็คพิงค์กับค่ายเพลงนี้มีมูลค่าสูงถึง 37.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 1.3 พันล้านบาท ที่ไม่ได้รวมถึงแค่การเซ็นสัญญาเพื่อทำงานเพลงในฐานะศิลปินเท่านั้น แต่ครอบคลุมไปถึงการส่งเสริมการขายและธุรกิจต่างๆ อย่างไรก็ตามทาง YG Entertainment ก็ยังคงยืนยันแถลงการเดิมคือ การยังไม่ confirm ข่าวลือใดๆ ที่ถูกปล่อยออกมาในตอนนี้ซึ่งเหล่าบลิงก็ต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิด แต่ล่าสุดวันนี้ 30 ตันค66 เจ้าหน้าที่ของค่าย YG ได้ออกมาเผยว่ารายงานประจำไตรมาส 3 ว่าเราจะประกาศจุดยืนอย่างเป็นทางการว่าจะต่อสัญญากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Blackpink หรือไม่อย่างไรก็ตาม ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าจะออกแถลงการอย่างเป็นทางการก่อนการเผยแพร่รายงานประจำไตรมาสหรือไม่ มีการคาดเดาว่ารายงานประจำไตรมาส 3 จะเผยแพร่วันที่ 14 พฤศจิกายน ทั้งนี้เว้นแต่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ มีเพียงรายงานประจำไตรมาสเท่านั้นที่สามารถยืนยัน เรื่องสัญญาได้